เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกับคุณลัดดาแซ่ลี้นะครับ รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมหรือว่าสปสนะครับเรื่องของการลดเงินสมทบ เดือนช่วงเดือนพฤษภาคมลดการจ่ายเงินสมทบนะครับช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้แล้วก็จะมีการเพิ่มเงินบำเหน็จชราภาพอีกร้อยละ สองจุดเก้าห้า นะครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวคุยกันในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับเป็นรุ่นรถออมสินและก็รุ่นอาชีพในฝันจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส ที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้มีการรายงานผลการดำเนินงานตามมาตรการปรับโครงสร้างหนี้อย่างยั่งยืนนะครับซึ่งในไตรมาสที่หนึ่งครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าไตรมาสแรกนั้นนะครับธนาคารสามารถปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้าได้แล้วจำนวนทั้งหมด สองแสนหกหมื่น รายด้วยกันนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้มีการรายงานผลการดำเนินงานตามมาตรการปรับโครงสร้างหนี้ อย่างยั่งยืนโดย ในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าไตรมาสแรกนั้นนะครับธนาคารสามารถที่จะปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้าได้แล้วจำนวน สองแสนหกหมื่น รายด้วยกันนี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่า มาตรการปรับโครงสร้างหนี้อย่างยั่งยืนของธนาคารออมสินนะครับในไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าไตรมาสแรกนั้นนะครับธนาคารสามารถ ดำเนินการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้าไปแล้วจำนวนทั้งหมดกี่รายด้วยกันส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่ เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันนะครับธนาคารออมสินได้รายงานความคืบหน้าในการดำเนินโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพนะครับโดยพบว่าในช่วง สามเดือนที่ผ่านมาได้มีการอนุมัติสินเชื่อหรือว่าให้เงินทุนกับลูกค้าไปแล้วมูลค่ารวมทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับโดยมีลูกค้าได้รับเงินทุนไปจำนวน สามหมื่น รายด้วยกันซึ่งขณะที่ มีการให้ทักษะหรือว่าฝึกอบรมอาชีพไปแล้วอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน รายจากเป้าหมายว่าจะมีผู้เข้าอบรมตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่ที่ ห้าหมื่น รายนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีความคืบหน้าล่าสุดโดยได้ร่วมกับเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ทั้ง ห้าสิบเจ็ด แห่งนะครับในการให้ความรู้ ในการให้ทักษะเพื่อนำไปใช้ในการประกอบอาชีพนะครับซึ่งผู้ที่สนใจสามารถที่จะเข้าไปติดตามชมหรือว่าเลือกซื้อ ธุรกิจแฟรนไชส์ได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สำหรับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนั้นนะครับเปิดให้ผู้ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นผู้เริ่มประกอบอาชีพผู้ประกอบการรายย่อยหรือผู้ขับขี่รถสาธารณะสามารถเข้าถึงสินเชื่อดังกล่าวได้นะครับโดยมีวงเงินระหว่าง ห้าหมื่น บาทจนถึง สามแสน บาทอัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบ effective rate นะครับอยู่ที่ร้อยละ สามจุดเก้าเก้า ต่อปีตลอดอายุสัญญาและเวลาการชำระคืนนาน ห้า ปีนะครับโดยจะมีช่วงปลอดชำระหนี้นาน หก เดือนหรือว่า หก งวดแรกนะครับผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนได้ครับผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือจะติดต่อโดยตรงที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับหรือจนกว่าจะเงินจำนวนวงเงินในโครงการจะหมดลงนะครับ นายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือว่ากททนะครับเปิดเผยว่าการท่าเรือ ได้ดำเนินการจัดซื้อ พร้อมกับติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์เพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพและลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับการดำเนินกิจการ และก็การดำเนิน กลยุทธ์นะครับ ของการท่าเรือในการที่จะพัฒนาดำเนินงานให้เป็นท่าเรือสีเขียวหรือว่า Green Port สร้างการยอมรับให้กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพนักงานตลอดจนผู้ใช้บริการและชุมชนที่ตั้งอยู่บริเวณรอบข้างการท่าเรือด้วยนะครับนอกจากนี้ครับยังจะเป็นการสร้างการเจริญเติบโตและความเป็นอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืนโดยการท่าเรือตั้งเป้าหมายในการลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า ซี โอ ทู ให้ได้ร้อยละสิบภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับระบบการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานจากแสงอาทิตย์ดังกล่าวนี้นะครับจะติดตั้งจำนวนหนึ่งระบบด้วยกันบนพื้นที่ดาดฟ้าของอาคารจอดรถซึ่งใช้เป็นพื้นที่ในการติดตั้งซึ่งใช้พื้นที่ในการติดตั้ง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะครับบนโครงสร้างหลังคาอาคารจอดรถที่สร้างขึ้นมาใหม่ซึ่งจะสามารถลดปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้าลงได้ปีละ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับ ธนาคารออมสินครับขอแจ้งว่าตามที่มีกลุ่มมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อของธนาคารแล้วส่งข้อความว่ายื่นสินเชื่อ จี เอส บี ออมสินข้อความเป็นอย่างนี้นะครับยื่นสินเชื่อ จี เอส บี ออมสินส่งข้อความนี้ไปยังกล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ ในโทรศัพท์เคลื่อนที่ของท่านแล้วให้ท่านกดลิงก์นั้นนะครับธนาคารขอย้ำและก็แจ้งเตือนลูกค้าตลอดจนประชาชนทุกท่านว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ข้อความจากธนาคารออมสินแต่อย่างใดนะครับธนาคารไม่ได้มีนโยบายในการที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อชักชวนให้ลูกค้า คลิกแล้วขอกู้เงินหรือว่าแจ้งวงเงินกู้ให้ทำธุรกรรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ธนาคารจะใช้การประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์และบริการหรือการให้ข้อมูลที่ถูกต้องผ่านในช่องทางของธนาคารเท่านั้นนะครับเช่นเว็บไซต์ของธนาคารออมสินเองคือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช รวมไปถึงเพจ Facebook แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับแอปพลิเคชัน Twitter หรือว่า ไอ จี โดยจะใช้ชื่อว่า จี เอส บี Society เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตลอดจนมีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางสื่อมวลชนที่มีความน่าเชื่อถืออีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหากประชาชนพบเป็นพฤติกรรมที่น่าสงสัยดังกล่าวนะครับขอให้ติดต่อทาง จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับ ช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของที่มาที่ไปนะครับในการให้ความเห็นชอบกับเรื่องของเงินชราภาพร้อยละลดการเพิ่มบำเหน็จ เงินชราภาพร้อยละ สองจุดเก้าห้า และ ลดเงินจ่ายสมทบช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะครับที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นอย่างไรไปคุยกับคุณลัดดาแซ่ลี้รองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมหรือว่าสปส.ตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณลัดดาครับ
สวัสดีค่ะคุณพิรพัฒน์
ครับจริงๆสองเรื่องนี้น่าสนใจด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับผมเอาเรื่องแรกก่อนแล้วกันเอ่อเพิ่มเงินบำเหน็จชราภาพร้อยละ สองจุดเก้าห้า ที่มาที่ไปตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณลัดดาครับ
อ่าก็เนื่องจากที่มาก็คือเราลดเงินสมทบก่อนนะคะ ที่เราจากสมทบอ่าเดือนพฤษภาถึงเดือนกรกฎาคมสามเดือน
ครับ
ให้ทั้งฝ่ายจ้างและลูกจ้าง ซึ่งการลดเงินสมทบเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อกรณีบำเหน็จชราภาพ แต่บำนาญ
อ๋อ
นะคะบำนาญคิดจากสามเดือนที่ส่งประกันสังคม
ครับ
ก็เลยไม่ ผลกระทบก็คือบำเหน็จชราภาพที่นายจ้างจ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้างจ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ในกรณีชราภาพเนี่ย
ฮะ
เวลารับจะต้องรับคืน สามเปอร์เซ็นต์ บวก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น หกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ทำให้การลดเงินสมทบเนี่ยจาก สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ทำให้ บำเหน็จของลูกจ้างอาจจะลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นทางประกันสังคมก็เลยเล็งเห็นตรงนี้ว่าลูกจ้างเงินเงินบำเหน็จจะลดลงก็เลยเพิ่มในส่วนของนายจ้างเอาเงินของกองทุนนี้นะคะ ที่ที่รัฐบาลพบมาแล้วก็ที่เราหาดอกผลมานี่นะคะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยเราก็เอามาให้ในกรณีชดเชยในฝั่งของนายจ้างที่เราลดให้นายจ้างจาก
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ย
อ่าครับ
เราเพิ่มให้เป็น สามเปอร์เซ็นต์ โดยให้ สองจุดเก้าห้า ในส่วนของนายจ้าง สาม เดือนนี้ชดเชยให้แก่ผู้ที่รับบำเหน็จชราภาพใน สามเดือนนี้
อ๋อ ครับเฉพาะสามเดือนนี้เท่านั้นนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะเราลดสามเดือนนั้นถ้าใครรับบำนาญไม่มีผลกระทบนะคะ
อืม ครับ
มีผลกระทบเฉพาะคนที่ได้รับบำเหน็จและส่งเงินสมทบในสามเดือนนี้เท่านั้นค่ะ
เท่านั้น มีสักกี่คนฮะยอดที่ต้องรับบำเหน็จชราภาพเนี่ย
ยอดบำเหน็จชราภาพที่เราดูที่ที่ที่เราดูว่าสำรวจว่าช่วงนี้อายุครบห้าสิบห้าแล้ว
ครับ
มีสิทธิ์รับชราภาพหรือแล้วเนี่ยประมาณ สี่แสนกว่าคนนะคะ
สี่แสนกว่าอืม
อ่าแต่ทีนี้ที่ที่เรารวมทั้งหมดคือคนส่งมาแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่ยังไง
นั่นเลยฮะ
ก็ ประมาณ ประมาณสี่ล้านกว่าคนก็คือกลุ่มนี้อาจจะหนึ่งส่งไปครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนรับเป็นบำนาญก็ได้หรืออาจจะเป็นบำเหน็จก็ได้ค่ะ
สี่ล้านกว่าคนอืม ครับ อ๋อแสดงว่าคนที่อยู่ในข่ายเนี่ยเขาจะรู้ตัวแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้
ตอนนี้ตอนนี้คือคนที่เพิ่งส่งใหม่ๆเนี่ยคือเด็กๆยังไม่รู้ตัว
ครับ เอาเด็กๆจะไม่เกี่ยวเอาคนที่ต้องต้องเข้าโครงการเนี่ยฮะ
ที่เข้าใหม่ใช่เข้าใหม่ในช่วงปีนี้ใช่ไหมคะช่วงปีนี้ก็มีลดเงินสมทบช่วงนี้แต่ถ้าเขาเข้าปีนี้แล้วอีกห้าปีเขาออกจากงานโดยไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนไม่ครบสิบห้าปีเนี่ยแล้วเขาออกไปทำงานประกอบกิจการเองเนี่ย
อ่า กับ กับ กับ
เวลาเขามารับตอนอายุเขาครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์แล้วก็ได้รับบำเหน็จชราภาพเพราะส่งไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนกลุ่มนี้นี่แหละค่ะจะได้เลย
กับ
สองจุดเก้าห้า ค่ะ
อ๋อ สองจุดเก้าห้า เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าถ้าไม่ซีเรียสอะไรท่านก็จ่ายเงินเอ่อไปเรื่อยๆเอ่อทางสสปสก็ลดลงมาต่อเฉพาะช่วงนี้ก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะเราลดให้ทั้งมา
ช่วยเหลือกันไปอืม อ่าครับส่วนคนที่จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพ ร้อยละ สองจุดเก้าห้า อันนี้หมายถึงคนกลุ่มไหนฮะเนี่ยคุณระดา
ก็มาตราสามสามอะค่ะที่ส่งเงิน
อือฮึ
ช่วงนี้ที่เป็นผู้ประกันตนในช่วงนี้ค่ะที่ส่งเงินสมทบแล้วก็ส่งไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน
อ่าครับ
ชราภาพคือกลุ่มนี้ราคาที่จะได้รับเงินเงินเงินอันนี้คือช่วงที่เขามารับชราภาพเราจะชดเชยให้คือส่วนที่เราลดของนายจ้างใช่ไหมคะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดยังไม่มาก็คือยังไม่ได้ตอนนี้ไปถูกไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะไม่ไม่ใช่ว่าจ่าย
อ่านั่นสิผมก็สงสัยว่าจ่ายเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะ
นวลให้ว่าไม่ให้คุณเสียเปรียบนะที่เราลดให้
อ่าอ่าครับครับ
คุณยังเราชดเชยให้อยู่ถ้าใครรับบำเหน็จ
อ่าครับถ้าคุณเลือกอย่างนั้นนะฮะคุณก็จะได้เงินชดเชยไปไม่พูดง่ายว่าไม่เสียประโยชน์อะไรนะครับคุณระดาครับฟังดูแล้ว
อ่าแต่ค่ะแต่ส่วนของเขานี่เราไม่ชดเชยเพราะว่าเขาอ่ะอ่าจ่ายจากสามเป็นเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ของเขาเราไม่ให้เราชดเชยส่วนของนายจ้างให้ค่ะ
ครับ อืมครับอันนี้จะครอบคลุมไปถึงมาตราเอ่อสามเก้ากับสี่สิบเลยไหมฮะหรือยังไงฮะ
คือมาตราสามเก้านี่ มาตราสามเก้านี่ก็ต้องอยู่ในลักษณะเดียวกันกับมาตราสามสามนะคะก็คือ
ฮะ
ลดเงินสมทบเช่นเดียวกันจากสี่ร้อยสามสิบสอง
ครับ
บาทเหลือเดือนละเก้าสิบเอ็ดบาทก็ชดเชยส่วนที่บำเหน็จชราภาพเนี่ยถ้าใครส่งมาไม่ครบไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนได้รับบำเหน็จช่วงนี้ก็จะได้รับชดเชยเหมือนกัน สองจุดเก้าห้า
ครับ ครับ
คือชดเชยว่าเราเอาเงินมาคำนวณในกรณีรับบำเหน็จให้นะคะ
อืมฮะฮะ
ถ้าใครรับบำนาญก็ไม่เกี่ยวเลยค่ะตรงนี้
ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าใครที่จะเข้าข่ายว่าจะได้รับตรงนี้เขาก็จะได้หนังสือแจ้งมาใช่ไหมฮะโดยหลักการ
ไม่ค่ะหมายถึงว่า
เอาไม่ได้ด้วยอืม
เมื่อประกันตนมีสิทธิ์อายุครบห้าสิบห้าปีลาออกจากงานหรือลาออกจากมาตราสามเก้า
ครับ นั่นสิครับหมายถึงว่าถ้าเป็นช่วงนี้ช่วงนี้ที่เขาลาออกปุ๊บเนี่ยอาจจะต้องให้ออกจากงานเลยก็แล้วแต่ถ้าเขามีมีชื่ออยู่ปุ๊บในมันจะเข้าข่ายตรงนี้ปั๊บเนี่ยเอ่อเราจะมีหนังสือแจ้งมาหรือเปล่าหรือว่าเขาต้องไปสอบถามสารภาพของตัวเขาเองฮะคุณสุดา
จริงๆอ่ะผู้ประกันตนเนี่ยเขาจะรู้ตัวดีว่า
จะรู้ตัวใช่ไหมฮะอืม
ห้าปีออกจากงานเขาต้องได้รับบำเหน็จหรือบำนาญ
อ่าครับ
บำเหน็จหรือ ดูระยะเวลาการส่งเงินสมทบถ้าส่งไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็รับเป็นบำเหน็จ
อ่าครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยอ่าเราต้องไม่ต้องไม่ไม่ไม่ต้องทำหนังสือแจ้งก็ได้แต่เราอยู่ใน
ไม่ต้องแจ้งก็ได้อืม
เราอยู่ในระบบของเราแล้วว่า
ครับ
ถ้ารับเงินชราภาพในช่วงนี้ต้องบวกให้เขาด้วย สองจุดเก้าห้า
อืม
ให้เขาเสียสิทธิ์ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรามีบันทึกไว้อยู่แล้วในของเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นใครออกมาในช่วงไหน อาจจะออกมาในช่วงหลังจากกรกฎาไปแล้ว
ห้า
ส่งไม่ครบร้อยแปดสิบเดือนไม่ครบสิบห้าปี ก็เป็นรับบำเหน็จ
ครับ
เราก็จะบวก สองจุดเก้าห้า นี้ให้ของนายจ้างได้
อ๋ออัตโนมัติเลยที่ผมถามเผื่อนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเราไม่ไม่ไม่อยากจะไปรู้อะไรมากมายนะก็โทรถามประกันสังคมได้เขาจัดการให้เราได้ตรงนี้ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
อ่าสอบถามได้จะได้เข้าใจอืม
คือถ้า ถ้าตรวจสอบเงินเงินสมทบที่ตัวเองมีอยู่ใน เอส เอส โอ Connect ก็ได้นะคะของประกัน
อ๋อได้นะฮะครับ
ตอนนี้มีเงินสะสมอยู่เท่าไหร่ ตอนนี้
ครับ
ทีนี้ทำฟันไปหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ ครับซึ่งซึ่งสอบถามช่องช่องทางนั้นจะดีกว่าถูกไหมฮะ
อ่า เอส เอส โอ Connect เนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยค่ะ ในใครคนมีโทรศัพท์ก็สามารถเช็คเข้าไปได้เลยนะคะ
ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าจะถามหนึ่งห้าศูนย์หกตอนนี้ก็ได้รับข่าวว่าอ่าโทรไม่ติดมั่งอะไร เราจะ หกกดหนึ่งก็คือถามเรื่องทั่วไปเรื่องบำเหน็จบำนาญ
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะแต่ถ้าหนึ่งห้าศูนย์หกกดหกหรือกดเจ็ดเนี่ยจะเป็นเรื่อง
อืม
ดูแลเรื่องโควิดค่ะ
อ๋อโดยเฉพาะเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี เดี๋ยวก่อนโควิดมีอาละวาดมาปีเท่าไหร่นะฮะปีหก เอ่อหกสองหกสามได้ไหมฮะตอนนั้น
โควิดเริ่มมาหกสามค่ะ
หกสามใช่ไหมของของประกันสังคมนี่เราต้องปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันเข้ากับกลยุทธ์แล้วก็ต้องรองรับตรงนี้ยังไงบ้างฮะเท่าที่ทำมาเนี่ยคุณระดาฮะ
อ๋อโควิด
เยอะนะฮะ
โรคอุบัติใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
เริ่มเริ่มเกิดเมื่อเมื่อที่เป็นคลัสเตอร์คลัสเตอร์ที่มาจากคนต่างประเทศที่มาที่สนามมวยนะคะ ที่เกิดขึ้นครั้งแรกที่ปีหกสาม
ห้าห้าหกสามนะฮะครับ
อันนี้ แล้วรัฐบาลก็ประกาศเคอร์ฟิวทั่วประเทศใช่ไหมคะอัน
ใช่ครับใช่ครับตอนนั้น
สังคมรีบออกกฎ ประกาศของคณะกรรมการกำหนดอัตราค่าบริการทางการแพทย์โรคโควิด สิบเก้า เพราะเป็นโรคอุบัติใหม่แล้วต้องทำประกาศใหม่
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วประกันสังคมดูแลเรื่องการเจ็บป่วยค่ะรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลตามบัตรที่ผู้ประกันตนเลือกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ยังไม่มีระบุของโรคโควิดไว้
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำประกาศเพิ่มเติมว่าเราคุ้มครองโรคโควิด สิบเก้า ด้วย
อืม
มีหลักเกณฑ์การจ่ายให้โรงพยาบาลตามบัตรของเราให้ทราบว่าจะแบบไหนค่ะ
ครับ อืมพูดง่ายว่าเราก็ต้องปรับให้มันทันกับกลยุทธ์แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะในแต่ละปีแต่ละปี
ถูกต้องค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่าคงจะไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบประหลาดๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะคุณระดาฮะ
มีประเทศตั้งแต่ปีหกสามมา
นั่นสิฮะ
ก็มีทั้งหมดทั้งเรื่องตรวจทั้งเรื่องฉีดวัคซีนทั้งเรื่องเยียวยาทั้งเรื่องปิดสถาน การปิดสถาน
ครับ
คือเราเจอมาทุกรูปแบบแล้วค่ะเรื่องโควิด
อืมเรียกว่าเป็นโจทย์ใหม่ได้ไหมครับ
น่าจะ น่าจะเป็นประเทศที่ดูแลเรื่องโควิดได้ได้ดีใน top สิบค่ะ
ผมจะถามพอดีคุณระดาในต่างประเทศที่เขามีระบบประกันสังคมคล้ายๆของเราเนี่ยเขาดูแลอย่างนี้เลยไหมฮะ
ไม่ไม่เหมือนกันค่ะแต่รับจะดู กันค่ะแต่เรื่องโควิดนี่รัฐบาลต้องรับรับผิดชอบอยู่แล้วค่ะ
ครับเพราะเป็นโรคอุบัติใหม่อืม
ของรัฐบาลรับผิดชอบประชาชนทั่วไปที่ที่ไม่ได้เข้าประกันสังคมเขาก็สุขเขาก็รับผิดชอบในส่วนนั้นไปของเราก็รักษาตามแนวทางของสาธารณสุขแต่เราเป็นคนจ่ายให้ผู้ประกันตนแทน
ครับ อ่าครับเพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยถ้าเกิดว่าอันนี้ผมถามเผื่อนะฮะทิศทางมันดีขึ้นแล้วก็โควิดมันเริ่มที่จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นเข้าไปปุ๊บเนี่ยทางสปสเรามีนโยบายยังไงฮะตรงนี้
สปสมีก็ทำรักษาตามแนวของของของ
ปกติเลย
เลยค่ะก็คือมีมีเจอแจกจบก็มีค่ะ
ฮะฮะครับ
รับยาที่ร้านขายอะไรเราก็ออกเราพยายามออกกฎอ่าประกาศของกรรมการแพทย์ของเราให้ทันกับทางสาธารณสุขออกระเบียบมาแล้วก็จะตาม
ครับ อืม
อย่างที่สาธารณสุขจ่ายยังไงแล้วก็ต้องจ่ายจ่ายจ่ายตามสาธารณสุขแล้วก็ดำเนินตามสาธารณสุขที่มีนโยบายอย่างไร
ครับ ครับ เอาเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครเป็นสมาชิกก็ไม่ต้องกังวลใจแล้วกันนะฮะเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาก็เข้าระบบปกติไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ้าถ้าจะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเขาจะแจ้งให้ท่านทราบเองเพราะฉะนั้นคนที่จะต้องไปเอ่อแหมผมไม่อยากใช้คำว่าลดเงินสมทบเลยงดงดจ่ายลงให้มันน้อยลงแต่ท่านก็ยังได้สิทธิ์เท่าเดิมเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะสบายใจได้
อ่าที่ลดเงินสมทบสามเดือนนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เชยให้ฝ่ายของนายจ้างค่ะที่หายไป
อ่าฝ่ายนายจ้างห้าห้าห้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่คนที่รับบำนาญไม่ต้องตื่นเต้นนะคะรับบำนาญเราไม่ได้เอาตรงนี้มาคำนวณเราคำนวณจากเงินสมทบที่ท่านส่งค่ะ
ครับ อ๋ออย่าไปกังวลนะฮะอย่าไปคิดมากเดี๋ยวจะมีข่าวลงข่าวลือในโลกโซเชียลโซเชียลไปตัดโน่นตัดนี่อีกไม่มี
ที่เราว่าท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านสุชาติชมกลิ่นท่านก็เห็นว่าหนึ่งเดือดร้อนทางโควิดก็ยังไม่หายสงครามโลกทำให้สินค้าแพงน้ำมันแพง
ใช่ ฮะ
ถ้าเป็น มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายให้นายจ้างอย่างไรให้ลูกผู้ประกันตนอย่างไรอย่างน้อยๆ
ครับ ครับ
เคยจ่ายเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถ้าฐานเงินเดือนหมื่นห้านะคะ
ฮะ
ก็จ่ายแค่ อ่าเหลือเงินเหลือเงินอีกคนละเดือนละหกร้อยบาทนะคะ
เดือนละหกร้อยบาทได้เงินได้เงินเพิ่มนะฮะพูดง่ายๆอืม
ใช่เหลือที่จะใช้จ่ายที่สิ่งที่จำเป็นอีกหกร้อยบาทนายจ้างก็อาจจะมีภาวะจำเป็นที่ที่จะต้องจ่ายค่าชดเชยให้ลูกจ้างเวลาหยุดงานกรณีติดโควิดด้วยค่ะ
ฮะ ครับ ครับแล้วจะกลับมาเหมือนเดิมได้ประมาณสักเมื่อไหร่ฮะหรือว่าขึ้นอยู่กับอะไรครับคุณระดาครับ
ขึ้นอยู่กับโรคระบาดละค่ะถ้า
อ๋อ
ตามถิ่นเราก็รักษาตามมาตรฐานทางการแพทย์เหมือนของสาธารณสุขก็จะไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ทีนี้เราเนี่ยก็คือทางสำนักงานประกันสังคมก็ไม่เคยหยุดยั้งเรื่องการเพิ่มสิทธิประโยชน์เลยนะคะทั้ง
ครับ
ทั้งที่เราไม่เคยเพิ่มไม่เคยเพิ่มเงินสมทบที่ส่งประกันสังคมเลย
อืมใช่
แต่เพิ่มสิทธิประโยชน์มาตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องอายุห้าสิบห้าปีก็พยายามที่จะผลักดันให้เป็นหกสิบปีแต่ก็โดนร้องเรียนมากันว่าเขามีสิทธิ์จะได้รับแล้วซึ่งซึ่งการที่จะ ไปเราจะไม่กระทบคนที่เคยจะได้รับสิทธิ์นะคะ
ครับ
แต่แต่ก็ร้องก่อน พอร้องก่อนก็เลยยังยังไม่ขยายแต่เราอยากจะ
ครับ
อยากจะให้หนึ่งผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพตอนอ่าเกษียณอายุมากขึ้นก็ต้องหนึ่ง
ครับ
ทางทางเลือกที่หนึ่งก็คือเพิ่มเพิ่มฐานเงินเดือนอ่าที่ส่งเงินสมทบจากหมื่นห้า
ครับ เอาเอาอย่างนี้ได้ไหมฮะคุณคุณลัดดาเดี๋ยวเดี๋ยวเวลามันหมดเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณนะครับครับเอาละครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้เฉลยคำถามครับธนาคารออมสินได้ปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้าไปแล้วทั้งหมดนะครับจำนวน
เป็นขั้น ได้
หก สองแสนหกหมื่น รายด้วยกันเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ